เปิดลับข้อมูลทหารกับระเบิด PMN-2 ชนิดทำลายบุคคล ถูกเขมรวางขึ้นใหม่ในพื้นที่ปลอดระเบิดค่ะ เมื่อวานค่ะคุณผู้ชมวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 เป็นวันที่คนไทยทั้งประเทศต้องเดือดไปตามๆกันเลยค่ะ เมื่อมีข่าวรายงานว่าเกิดเสียงบึ้มขึ้นที่เนิน 481 กลางแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นระหว่างที่กองกำลังพลจากกองกำลังสุรนารี ชุดลาดตระเวนจากฐานปฏิบัติการมรกตจำนวน 14 นาย ออกปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนในพื้นที่ปลอดภัยผู้ชมที่ก็เคยเดินกันทุกวันนี่แหละ แต่ว่ามาวันนี้ค่ะทุกอย่างเปลี่ยนไป เพราะว่าตรงพิกัด WA 220 861 กลายเป็นหลุมพรางที่ทำให้ข้อเท้าซ้ายของพลทหารธนพัฒน์หุยวันขาดคุณผู้ชมและอาการสาหัส ซึ่งแรงบึ้มยังทำให้สิบเอกปฏิพัฒน์และพลทหารณัฐวุฒิแน่นหน้าอกหูอื้อจากแรงอัดทำให้ทั้ง3คนถูกส่งด้วยเฮลิคอปเตอร์ไปยังโรงพยาบาลในจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งต่อมาค่ะทางด้านของแม่ทัพภาคที่2หรือว่าพลโทบุญสินพาดกลาง ได้ออกมาให้ข้อมูลหลังจากเกิดเหตุการณ์ค่ะว่าระเบิดที่ทหารได้เหยียบเป็นของตกค้างจากพื้นที่สู้รบเดิม ซึ่งก็ต้องบอกนะว่าหลังจากที่ทางแม่ทัพเนี่ยออกมาบอกแบบนี้ ชาวโซเชียลไทยเนี่ยเขาไม่ได้คิดแบบนั้นค่ะ หลายคนตั้งข้อสงสัยค่ะว่าเป็นของเก่าหรือว่าวางใหม่กันแน่ เพราะว่าเส้นทางนี้เนี่ยต้องบอกว่าลาดตระเวนกันทุกวันก็ไม่เคยเจอ ทำไมวันนี้ถึงเจอ บางคนก็สงสัยว่าถ้าเป็นของเก่าจริงทำไมตอนเขมรมาขุดคูเรตถึงไม่บึ้ม หรือว่าที่จริงแล้วเนี่ยมีใครแอบมาวางใหม่เพื่อดักทหารไทยหรือเปล่า ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ประจวบเหมาะกับที่ช่วงนี้เรามีการปะทะกับเขมรไม่เว้นวันเลย ล่าสุดก็ 2-3 วันก่อนที่ปราสาทตาเมือนธม ทั้งทหารเขมรทั้งทหารไทยยกกองร้อยหวิดปะทะกัน ทหารเขมรถึงขั้นผลักทหารไทยเกือบล้ม มาวันนี้ค่ะก็มีเรื่องของการเหยียบบึ้มมาอีก มันก็เลยไม่แปลกสักเท่าไหร่ที่คนไทยจะสงสัยว่าเขมรทำ และมาล่าสุดค่ะเรียกได้ว่าเป็นข้อมูลทางทหารที่ทำเอาคนไทยช็อกเลย เพราะข้อมูลนี้ชี้ชัดแล้วว่าไม่ใช่ของเก่าแต่เป็นของใหม่ที่ถูกวางขึ้น โดยพี่เล็กวาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหารชื่อดังได้โพสต์ข้อความระบุไว้ค่ะว่าเร่งตรวจสอบทุ่นระเบิดในพื้นที่เนิน 481 คาดเป็นทุ่นระเบิด PMN-2 ที่เป็นทุ่นใหม่จากรัสเซียไม่ใช่ล็อตเก่า แถมนปท3หน่วยเก็บกู้ก็ได้กวาดล้างไปหมดแล้วก่อนหน้านี้ อีกทั้งการเข้าตรวจสอบพื้นที่บริเวณโดยรอบ พบสนามทุ่นระเบิดคาดว่ามีการวางทุ่นใหม่ มีรายงานจากหน่วยปฏิบัติการต่อต้านทุ่นระเบิดนปท.จากเหตุการณ์ทหารไทยเหยียบกับบึ้มในพื้นที่ช่องบก 16 กรกฎาคม 2568 นั้น มีรายงานว่าในพื้นที่สีเขียวคือแนวสนามทุ่นที่ได้กวาดล้างทำลายหมดแล้วโดยนปท. 3 และจากการพิสูจน์ด้วยภาพรายงาน คือทุ่น PMN-2 ที่เป็นทุ่นใหม่ จึงคาดว่าเป็นทุ่นที่วางใหม่ โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 มีรายงานว่าเหตุการณ์ที่ทหารร้อยร6021 พัน RDF จัดกำลังพลลาดตระเวนเจาะเส้นทางต้นพญาสันตบันไปยังฐานปฏิบัติการตัวที โดยได้ตรวจพบวัตถุบึ้มชนิด PMN-2 ผลิตโดยรัสเซีย ซึ่งเป็นของใหม่จำนวน 1 ลูก พิกัด 48P WA 21507 86176 วงเล็บจุดเขียว ต่อมาตรวจพบชนิด PMN-2 จำนวน 3 ลูก พิกัด WA 21907 858869 วงเล็บจุดแดง ชุดชร้อยร6021 จึงทำการถอนตัวเนื่องจากพบสนามทุ่นไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้ รายละเอียดทุ่นสังหารบุคคลอยู่ที่ PMN-2 น้ำหนักตัวทุ่น 15.9 ออนซ์ ดินระเบิด COM PB 4.1 ออนซ์ ฉนวนในตัว และการทำงานน้ำหนักกด 1,111 ปอนด์ อำนาจบึ้มทำอันตรายฝ่าเท้าผู้เหยียบ วัสดุตัวทุ่นเป็นพลาสติก การตรวจค้นจึงทำได้ยาก ผลิตโดยรัสเซียค่ะ ซึ่งนี่ค่ะคือสิ่งที่พี่เล็กวาสนาได้มีการโพสต์เอาไว้สรุปง่ายๆเข้าใจเลยนะคุณผู้ชมก็คือว่าพี่เล็กแกไม่ได้แค่มายืนยันว่าเป็นทุ่นระเบิด PMN-2 จากรัสเซียเท่านั้น แต่ว่าสิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือมันถูกวางขึ้นใหม่ ในพื้นที่ที่ไทยเนี่ยเคยเคลียร์จนสะอาดไปแล้ว ด้านคนไทยค่ะ พอทราบเรื่องราวว่ามันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมหลายๆคนถึงกับทนไม่ไหวคอมเมนต์เลยนะคะบอกว่าต้องทำหลักฐานรายงานไปเลยให้ชาวโลกรู้ว่าฝั่งเขมรเนี่ยวางทุ่นไม่ใช่ให้ข่าวว่าเป็นทุ่นเก่า เพราะมันแสดงถึงว่าเราเป็นฝ่ายไม่รอบคอบในการลาดตระเวนเอง บางคนก็คอมเมนต์ว่าเป็นไงล่ะสุภาพบุรุษยึดหลักการแต่ต้องไปรบกับทหารกองโจร บางคนก็ว่าผมก็ว่าทุ่นใหม่นั่นแหละครับเขมรมันสนอะไรที่ไหนล่ะทหารไทยรัฐบาลไทยใจดีเกินไปแต่ผลกรรมมาตกที่ทหารผู้น้อยและก็คนไทยนี่แหละค่ะ ซึ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมก็แสดงให้เห็นนะคะว่าคนไทยจำนวนมากไม่พอใจ มองว่านี่ค่ะไม่ใช่อุบัติเหตุแต่ว่าเป็นการละเมิดความมั่นคงในรูปแบบที่อันตรายที่สุด ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้หลายๆคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเขมรเล่นไม่ซื่อหรือไม่ และหากว่าเป็นจริงแบบที่ข่าวบอก เราคนไทยก็ต้องจับตาดูกันให้ดีค่ะว่าหน่วยงานของไทยจะทำอย่างไรต่อไป